ตัวรีโมทจะมีสามปุ่มนะ ปุ่มบนสุดล็อกรถ ถัดลงมาคลายล็อก ล่างสุดนี้ไว้สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทนะครับ ตัวรีโมทตัวนี้สามารถใช้กดสตาร์ทเครื่องนอกรถได้นะครับ
ครับ
วิธีใช้งานนะครับ ล็อกรถจะมีเสียงหนึ่งครั้ง คลายล็อกมีเสียงสองครั้ง สตาร์ทเครื่องกดค้างไว้นะครับ วิธีใช้กดล็อกหนึ่งครั้ง มีเสียง
ต้องล็อกก่อน
อ่า ล็อกก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ในระหว่างที่เราล็อกไว้ ถ้ามีคนบุกรุกเข้าไปมันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ แล้วมันจะส่งเสียง alarm ด้วย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราล็อกรถอยู่ เราสามารถสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทได้ครับ กดค้างไว้ห้าวิครับ ใช้ปุ่มล่างสุดนะ กดค้างไว้ ห้าวิเขาก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับกระพริบแจ้งเตือนว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง กระพริบแบบเนี้ยไปอีกสิบนาทีแล้วเขาก็จะดับเครื่องไปเอง
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องเสร็จกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับรถมันก็ขับได้เลย มันจะปิดไฟเลี้ยวให้แล้วก็ขับได้เลย
ครับผม
นะครับ แต่ถ้าไฟเลี้ยวกระพริบกระพริบอยู่อย่างนี้คืออีกสิบนาทีเดี๋ยวเขาจะดับไป
ครับ
ตอนนี้ถ้าเราต้องการดับเครื่องกดปุ่มล่างสุดนะครับ กดค้างไว้ห้าวิครับ อ่า ห้าวิครับ นี่ปุ่มครับ ตัวปุ่มนะ ถ้าเราสตาร์ทต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ
ครับ
เหยียบเบรกจะมีไฟ standby ขึ้นมากดหนึ่งครั้งครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ดับเครื่องเหยียบเบรกด้วยแล้วกดนะครับ ถ้าไม่เหยียบเบรกกดได้ไม่ดับนะครับ
อ๋อครับ
กดได้เลยไม่ดับ แล้วก็ ตัวรีโมทนะครับ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องอยู่ เราลงมาจากรถเอารีโมทลงมาด้วยเราล็อกไว้ได้ครับ กดล็อกไว้อย่างนี้เลย
อา
มีผู้โดยสารอยู่ในรถเราล็อกไว้ได้เลยเดินไปธุระได้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ได้
อ๋อ แต่ถ้าเราไม่ล็อกนี่เดินไปแล้วมันจะดับ
มันจะไม่ล็อกครับ
อ๋อ
มันจะไม่ล็อก
ดับไหม
ไม่ดับครับสตาร์ทไว้อย่างนี้มันก็จะไม่ล็อกไม่ดับ
อ๋อ อ๋อ จนกว่าเราจะมา
นะครับ ใช่จนกว่าจะมาปิดตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ถ้าจะขึ้นรถก็กดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับต่อได้เลย อย่างนี้เลย
ครับ
ตัวนี้ดับเครื่องเหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งนะครับ ตัวปุ่มนะ ถ้าจะเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่สตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ กดได้เลย
ครับ
ในระหว่างที่เราคลายล็อกอยู่ปุ่มตรงนี้จะพร้อมให้ทำงานได้ตลอด คือกดปุ๊บมีวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้
ครับ
กดครั้งที่สองไฟหน้าปัดติดได้ นะครับ ไฟหน้าปัดติดหมดเลย กดครั้งที่สามปิดครับจะวนครั้งที่หนึ่งเปิด ครั้งที่สองเปิด ครั้งที่สามปิด
ครับ
ครับ ถ้าสตาร์ทต้องเหยียบเบรกเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ล็อกรถไว้มีการขโมยมา อ่ะล็อกไว้อย่างนี้นะ
ครับ
ตัวปุ่มถ้ามีคนบุกรุกสตาร์ทไม่ได้นะครับมันจะสตาร์ทไม่ได้เลย ครับ ถ้าคลายล็อกแล้วนะครับ มันสตาร์ทเครื่องได้
ครับ
อ่า แล้วก็ตัวนี้มี smart key นะครับ ดับเครื่องเสร็จถือรีโมทเดินไปเลยลืมล็อกรถเดี๋ยวเขา auto lock ให้ นะครับ ดับเครื่องเสร็จแบบนี้นะ ลงไปเลย ห่างจากรถสามเมตรครับ จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ ถือเข้าใกล้ระยะเมตรนึงครับ ออโต้คลายล็อกเอง อย่างนี้เลย ครับ ตัวนี้ถ้าอยู่บ้านนะอยู่
ครับ
ถ้าเราอยู่บ้านหรือเราไปธุระเดินไปเดินมาใกล้ๆรถแนะนำว่าให้ล็อกเลยครับ ถ้าเราล็อกไว้ security มันจะปิด นะครับเดินไปเดินมาจะไม่เปิดเองละก็คือมันจะ standby อยู่ในโหมดล็อกอย่างนี้ตลอดเลย นะครับตัว keyless มันจะไม่ทำงานคือถ้าเราล็อกไว้ keyless มันจะปิดไป แต่ถ้าเราไม่ล็อกเดินไปเลย keyless มันจะเปิดอัตโนมัติมันจะล็อกตัวมันเองอัตโนมัติกลับมามันจะคลายให้นะครับ